นี่จะมีนี่นะครับ เกลือเนาะวันนี้รอบนี้ใช้เกลือเม็ดครับผม กะปิอ๋อปรุงรสด้วยผงนัวผงชูรสนะครับ อันนี้ ใส่เยอะครับชอบ หอม นี่
อืม
สุดยอดเนาะ อันนี้เมนู
กำลังดี
สวัสดีครับวันนี้ลุงสนิทชัยภูมินะครับวันนี้มาเสนอเมนูแกงปลาแห้งนะครับผมหลังจากห่างหายไป สองสาม วันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะช่องลุงสนิทชัยภูมิ มาดูวัตถุดิบแล้วก็การทำน้ำพริกแกงปลาแห้งเลยครับนี่นะครับอันนี้เป็น วัตถุดิบเนาะทำน้ำพริกเนาะพริกแกงทั่วไปนะครับนี่เหมือนกันเลย นี่มีกระเทียมนะครับพริกแห้งข่านะครับเนาะอันนี้ หอมแดงอันนี้ ใบมะกรูดนะครับเนาะตะไคร้ อันนี้ต้นหอมผักชีนะครับ อันนี้ปลาแห้งเนาะ บางคนก็เอาไป แช่น้ำก่อนก็ได้นะครับแต่เอาไป ต้มน้ำร้อนๆเดือดๆเลยก็ได้เดี๋ยวเราต้มแล้วก็เอาก้างออกเนาะ เหลือก็กินวุ้นเส้นนะครับเอาแช่น้ำก่อนเนาะ ไม่ต้องใส่นักนะครับเนาะมัน น้ำมันแห้งเราตัดตัดตัดไป
ประมาณ
ตัด
แช่ไว้กี่นาที
เอาจนเส้นมันขาวเลยนี่ ส่วนนี่จะมีนี่นะครับเกลือเนาะวันนี้รอบนี้ใช้เกลือเม็ดครับผม กะปิอ๋อปรุงรสด้วยผงนัว ผงชูรสนะครับนี่ก็ ผงปรุงรสนะครับผมนี่ เดี๋ยวเอาไปต้มปลารอเลยเราค่อยมาตำน้ำพริกครับนี่นะครับอันนี้ ตั้งน้ำไว้ก่อนเนาะน้ำมันเดือดๆก่อนนะครับ ใส่ ตะไคร้ไปเลยครับนี่ ใบมะกรูดเนาะ ดับดับกลิ่นหน่อย อันนี้ปลาครับใส่ทั้งตัวไปเลย นี่ปีนหน่อย เอาเร่งแก๊สเลยครับเนาะ นี่ รอปลาสุกก่อนนะครับเดี๋ยวเรา มาใส่ก้างเนาะก้างมันนักครับปลานี่ เดี๋ยวระหว่างรอน้ำเดือดเนาะเอาไปทำน้ำพริกกว่า พริกแกงเนาะ ตามรับชมครับ นี่นะครับใส่เกลือเนาะ เทเลย ใส่พอดีนะครับเนาะนี่ สูตรลุงสนิท <laughs> กระเทียมนี่ ข่าตะไคร้นะครับเนาะอันนี้หั่นไว้ละ นี่ โขลกกันนะครับ บางคนชอบใส่ทีเดียวหมดก็ใส่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราใส่ทีละอย่างเนาะมัน กระเด็นดีครับ นี่นะครับ พริก สิบเอ็ดเม็ดเลย เน้นๆเลยเผ็ดๆเลย นี่ ตามด้วยกะปินะครับผม โขลกกันครับ นี่ ระวังตามพริกไปเนาะอันนี้ก็เดือดไปละใกล้อันนี้แล้วนะ แต่เราต้องกลับ กลับด้าน ครับผม หอมหอมแดงเนาะใส่เยอะๆเลย <laughs> เต็มเต็มโคกอ่ะ นี่ โคกมันละเอียดเลยนะครับ สูตรแกงพริกแกงนี่มันก็ใกล้เคียงกันแล้วเนาะถ้าใครชอบใส่นะ หอมๆเลย ใครใครไม่ชอบก็เมนูนี้ยังยังไม่ใส่เลย อีกหน่อยมีน้ำพริกทำสำเร็จนะครับเนาะ น้ำพริก ลุงสนิทชัยภูมินะครับน้ำพริกแกงเนาะ ทำสำเร็จเลยใส่ออมไว้ ถ้าแกงก็เอามาตัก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  เหลือเขาก็เอาไว้ตู้เย็นได้นะครับ นี่นะครับเนาะ น้ำพริก ง่ายๆเลย ละเอียดพร้อมละเอียดแหละ จะได้ครบใส่อย่างอย่างห้องนะ <laughs> นี่ เอาไปใส่ป่าได้ละนี่ป่าสุกแล้วครับ นี่ ระหว่างที่ต้ม ต้มไอ้อะไรก็ตามน้ำพริกมาเนาะ ปิดแก๊ส โอ้เปื่อยดีขนาดเรา เอาขึ้น คือมันรอให้ ห่อนก่อนเนาะ แล้วค่อยเอาก้างออกนะครับ หืม เหมาะเลย เดี๋ยวลองเย็นก่อน นี่ใช่ไหมนี่นะครับเนาะ น่ากินนะหอมไปแห้งเลย นี่นะครับเนาะอันนี้ เย็นแล้วครับ อันนี้ต้องใส่ก้างออกก่อนนะครับเนาะ มัน กิดยากครับเดี๋ยวมันไปติดใส่อะไรก็วุ้นเส้นครับนี่ อันนี้อันนี้เนื้อมัน นี่นะครับเราต้องใส่ออกก่อนเนาะ กลิ่นมันจะออกง่ายนะครับเนาะ เดี๋ยวขอเวลาเอาก้างออกสักครู่นะครับ นี่ เตรียมนี่เลย นี่นะครับเนาะหลังจากที่เราแกะก้างออกนะครับอันนี้ก้างอันนี้เนื้อเนาะ ได้มาเท่ากันกึ่งหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้เราต้องไปต้มหำกับเนาะให้มันเปื่อยๆเลยเนาะ นี่ไปดูครับ นี่นะครับเนาะ ต้องต้มแบบกำ มันยังบ่เปื่อยจ้ะ ต้มมือเปื่อยๆก่อนนะ อันนี้แค่กระดูกก้างมันออกมาเลย ต้มไว้สัก สิบนาทีนะครับเนาะ นี่ลองมันเดือดก่อนครับ นี่นะครับ อันนี้ปลานี่เปื่อยแล้วเนาะ นี่ ใส่พริกแกงมาเลยครับ นี่ อันนี้ แกงนะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นยำปลาแห้งนี่ก็คือเอาพริกลาบใส่เลย อันนั้นอ่ะง่าย แต่อันนี้เมนูแกงเนาะ เราตำพริกแกงใส่เลย เรารอมันเดือดนะครับเนาะ รอมันเดือดก่อน รอพริกนี้สุกเนาะ เราก็ใส่วุ้นเส้นเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่วุ้นเส้นเลยเนาะ นี่ อันนี้ห่อเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวน้ำ น้ำมันก็จะหายไปแล้วนะครับ <laughs> หายตลอดอะ แกงเอ๋อ มี เอฟ ซี บอก แกงลุงสุนิทนี้น้ำมันจะแห้งๆหน่อย <laughs> นี่เรามาปรุงรสกันได้นะครับ เนี่ย ชิมรสกันก่อนเนาะ ปรุงรสได้เลย อืม ผงนัวก่อนเลย นี่ ใส่ไป อันนี้ผงปรุงรสนะครับ ใส่ผงปรุงรสไป นี่ ความ เอ่อ รสชาติเค็มนี่ได้ละ พอใส่ตึ้งเกลือใส่ตึ้งกะปิเนาะ นี่ แค่นี้นะครับ เมนูง่ายๆเลยเนาะ ปิดแก๊สเลย นี่เอาใส่ ต้นหอมผักชีเนาะ ใบมะกรูดนะ อันนี้ ใส่เยอะครับ ชอบ หอม นี่ อ่ะ พอ ลองไปทำกันดูนะครับ นี่ง่ายๆเลย เมนู อืม อันนี้ทำกินสองคนก็พอดีแล้วครับนะ ปลาตัวหนึ่ง เอ่อ วุ้นเส้นห่อเนาะ ทำง่ายๆเลยครับ ข้าวสวยร้อนๆเลย นี่ พร้อมขึ้นโต๊ะชิมครับ นี่นะครับ เมนูเนาะ แกงปลาแห้งครับผม ใส่วุ้นเส้นด้วยนะครับเนาะ นี่ ทำง่ายๆครับ เมนูลุงสนิทนี่เน้นง่ายๆไว้ก่อน นี่ ลองมาชิมเนาะ รสชาติ เด็ดๆนะ ใส่ข้าว ข้าวสวยเนาะ ข้าวกำลังหุงอยู่ <laughs> นี่ อืม ปลาซุปลุง ต้มต้มเหมือนขนาดซุปลุง น้ำพริกกับพอดีเลยครับประเภทอะไรนะนี่พริก สิบเอ็ดเม็ดหม้อนี่ยังบ่เผ็ดเลย นี่ รสชาติอร่อยครับกลมกล่อมเลย เมืองเมืองเลยเนาะเมนูนี้ ลองไปทำกันดูได้นะครับ หาซื้อไหนได้นะครับเพราะมีใครทำขายต้องทำกินเองเท่านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้าแอปอ่า YouTube นะครับผมพิมพ์ช่องลุงสนิทชัยภูมิเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผมเจอกัน อี พี หน้าเนาะนี่ <laughs>
อืม
สุดยอดนะ
อืม
อันนี้เมนู
กำลังดี บ่เผ็ด
ครับอันนี้บะเผ็ด
ใส่กินปลาก่อน
<laughs>
บอจะได้ดูว่าปลามันเปื่อยกอเอง
อืม
<laughs> แต่วุ้นเส้นนี่
พอดีแล้ว
วุ้นเส้น หนุ่มละ เปื่อย
กะปิมีเอากิน <laughs> ใส่กะปิกะปิผงนัว
ตาบกินกับ ถ้าตาบกินกะปิ
<laughs> เออ
หอมแดง
อืมเครื่องเทศเนาะเครื่องเทศแบบน้ำน้ำพริก
เครื่องเครื่อง น้ำพริก
ข่าตะไคร้นี่
หอมกลิ่นปลา
อืม
ปลาปลาแห้งเนาะ ของลูกเนี่ย
นี่
กำลังจะบอกว่าแม่
ของฝากแม่แม่แม่ปิม เจ้าของนี่ อะไรอย่างก็
ได้กินแล้วเด้อ
ได้กินแล้วเอาทอด
ทอดหมดเลยแล้วก็
มันมีกลิ่นเนาะก็เลยเอาเอาทอด ทอดแล้วก็เอาพิษไว้
ออฟฟิศไว้
เดี๋ยวเอาไว้กินทีละน้อยดีกว่า <laughs> มันนักนักถึง นี่ของฝากจากกรุงเทพเลยอะ
พูดอะไรวะแม่ไป
ลูก
สัตหีบ
สัตหีบเนาะ
ไปตัว
นี่
อย่าง
ครัวส่วนอะไรก็
สวน
ริมโขง
ริมโขง
นี่ สวนอาหารนะครับริมโขงเนาะร้านร้านอาหารริมโขงเนาะ
ร้านอาหารริม
อำเภอเชียงของนะครับไปเอากันได้เนาะ นี่ ได้กินแล้วนะครับแม่ ป่าบ้วง เออป่าบ้วงป่าแดดเดียว
ปลาบ้วงปลาสลิดตากแห้ง
ปลาสลิด ไม่ใช่ปลาสลิดอะ คนละอย่างอะ อืม
ปลาหมึก
อืมปลาหมึก ปลาหมึกแห้งไม่หรอ อันนี้เอาทอดแล้ว กินนี่ลอยไป
เกี่ยวของ
ท้องสวย
อ๋อ
อันนี้น้ำให้ปลาเนี่ย ปลาบ้วงไง กับกับแกมหน้า <laughs> กับข้าวก็ กับข้าว
กับข้าว